สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร น้ำมันจมูกข้าวผสมน้ำมันรำข้าวจากข้าวญี่ปุ่น และน้ำมันจมูกข้าวสาลี Uni Rice สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ถ้าพูดถึงวันนั้นของเดือน ผู้หญิงส่วนใหญ่คงจะเคยประสบกับปัญหาการปวดท้องประจำเดือน ซึ่งอาการปวดจะมากน้อยแตกต่างกันออกไปค่ะ บ้างก็ทนได้ บ้างก็ทนไม่ไหวต้องพึ่งยาบรรเทาปวดเป็นประจำทุกเดือน เพื่อไม่ให้อาการปวดท้องเข้ามาบั่นทอนการใช้ชีวิตประจำวัน วันนี้อโรคาวาไรตี้มีตัวช่วยจัดการปัญหาอาการปวดประจำเดือน แบบปลอดภัยไร้กังวล แถมยังช่วยให้ผิวพรรณสดใส และเส้นผมนุ่มลื่นมีน้ำหนักอีกด้วยแหละค่ะ ไปติดตามจากคุณฟ้ารุ่นรุ่งเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณกุญสอน คุณกุญสอนตอนนี้อายุกี่ปีคะ
32 ปีค่ะ
ไม่ทราบว่าประกอบอาชีพอะไรอยู่คะ
เป็นพนักงานบริษัท
แล้วคือเรามีปัญหาทางด้านสุขภาพยังไงบ้างคะทำไมถึงได้แบบมาดูแลตัวเองด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Uni Rice
ก็คือเป็นคนที่แบบว่าสุขภาพไม่ค่อยดีคือแบบหลักๆเลยคือแบบปวดท้องเมนจะปวดมากปวดทุกเดือนเลยอะค่ะ แล้วก็มีน้องแนะนำให้กินก็ไม่กล้ากินเพราะว่าเคยกินตัวอื่นมาแล้วมันไม่ได้ผล
ค่ะ
น้องก็เลยแบบ
ค่ะ
ซื้อให้กินกินแล้วคือมันเห็นผลคือผิว
ค่ะ
แล้วก็ กินไปไม่ถึงกล่องอะค่ะแล้วพอเมนมาเงี้ยคือมันหาย ไม่ปวดท้องเลยคือมาก็ไม่รู้ตัวก็คือ
ค่ะ
ทำให้นึกถึงวันแรกที่มาเลยอะ
นึกถึงวันแรกที่มาหมายถึงว่าครั้งแรกที่ประจำ
ใช่ครั้งแรกของชีวิตเลยใช่ที่มา
อ๋อค่ะ
คือไม่ปวดท้องเมนไม่มีอาการปวดจนหายก็ไม่ปวดเลยหมอก็บอกว่าอาจจะเป็นผังผืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดเป็นเมนหายเราก็คือให้ไปหาหมอก็พอหายแล้วก็ไม่กล้าไปกลัว
ค่ะ
<laughs> ก็เลยไม่ได้ไป
คือไม่ใช่คนแรกที่รู้สึกว่าแบบคือเรื่องที่เกี่ยวกับภายใน
ใช่
แม้แต่บางครั้งนะคะผู้หญิงนะคะหลายหลายท่านเลยทีเดียว ให้ไปตรวจภายในยังแบบโอ๊ยไม่กล้าไปอ่ะนะรู้สึกกลัวว่าแบบโอ๊ยคุณหมอเขาจะทำยังไงบางคนเขินบางคนอายนะคะก็เลยทำให้ถูกละเลยเรื่องของการตรวจสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะนะคะ
ใช่ กลัว ใช่
คุณกุลสอนเองก็เป็นคนหนึ่งที่กลัวเหมือนกัน
กลัวไม่กล้าไปพอหายแล้วอุ้ยหายแล้วไม่ไปละอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนปวดนี่แบบทรมานมาก
และเห็นบอกว่ามีปัญหาเรื่องของผิวแห้งมากอย่างนี้หรอ
ใช่จะเป็นคนที่ผิวดำแล้วแห้งแห้งแบบไม่ใสอะค่ะแต่พอกินน้ำมันรำข้าวไปเพิ่งมาสังเกตว่าคือผิวใสขึ้นอะแล้วก็มีผม
ค่ะ
คือก่อนหน้านี้คือจะแข็งแห้งแบบเส้นใหญ่อะเป็นผมคนเส้นใหญ่ด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ
ตอนนี้คือจับแล้วนุ่มแบบ นุ่มมือมากค่ะ
คือมันเหมือนมันเสริมความมั่นใจ
ใช่
นะคะแล้วก็เสริมความสุขคือมันรู้สึกดีมันก็มีความสุขจากข้างในเลยสุขภาพร่างกายเราก็ดีขึ้นด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ ใช่ happy มากเลยที่ไม่ปวดท้องเมนเนี่ยเอาจริงอะไรที่ทรมานมาก ก่อนหน้านี้คือกินนู่นกินนี่แต่เป็นคนไม่ค่อยมีวินัยที่จะกิน
ค่ะ
แต่อันเนี้ยคือพอกินข้าวปุ๊บเสร็จปุ๊บคือน้ำมันรำข้าวน้ำมันจมูกข้าวตามทันทีเลยอะไรเงี้ย
ค่ะผู้หญิงเรามีอยู่หลายๆเรื่องที่ต้องกังวลแต่ว่าพอหมดความกังวลไปนะคะแน่นอนค่ะใบหน้าเปื้อนยิ้มแล้วก็มีความสุขแบบคุณกุลสอนแบบนี้ได้นะคะวันนี้ทางรายการนะคะต้องขอขอบพระคุณคุณกุลสอนอย่างสูงเลยที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในรายการนะคะแล้วก็ทางรายการนะคะมีของที่ระลึกมอบไปกับคุณกุลสอนด้วยค่ะเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงยิ่งกว่าเดิมนะคะกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Uni Rice ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นับเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยและคุ้มค่าในการรับมือกับอาการปวดประจำเดือนของคุณผู้หญิงจริงๆค่ะ เพราะนอกจากอาการปวดจะหายไปแล้ว ก็ยังคืนกำไรในเรื่องของสุขภาพและความงามอีกด้วย สนใจผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันจมูกข้าวผสมน้ำมันรำข้าวจากข้าวญี่ปุ่น และน้ำมันจมูกข้าวสาลี Uni Rice สั่งซื้อได้ที่ 080 447 6644 เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ